แล้วก็มานอนต่อก็ดู มือ ดูมือถือเล่นสักพักหนึ่งก็แก๊กก็แก๊กอะไรข้าง แล้วครูนอนใกล้กับประตูลูก ครูให้น้องครูนอนบนเตียงนุ่มๆส่วนครูนอนข้างล่าง มันเป็นความประสงค์ของครูเองเพราะครูนอนที่นุ่มๆไม่ได้ชอบนอน ที่แข็งๆ เดี๋ยวปวดหลังแล้วก็มันจะมีเสียงนะ ดูไปดูมาแก๊กก็แก๊กแก๊กแก๊กตามมาเลย ตายแล้ว อะไรวะปีนี้กูปีที่แล้วก็นอนสบายมากปีนี้เป็นอะไรวะเฮ้ยปีที่แล้วนอนสบายอยู่นะ
ครับ
ก็นอนด้วยกันนะมั่วสุมกันสี่คนปีแล้ว
มัวสุมกันเลย ชุลมุนชุลมุนแล้วกัน
ชุลมุนกันสี่คน
ครับ
อีกสักพักหนึ่งก็เลยวางโทรศัพท์แล้วก็ส่องไปดูว่าเผื่อมันจะมีเงาว่าใครมาเดินเล่นอะไรเงี้ย
อ่า
ไม่มีเว้ย สักพักหนึ่ง อ่ะเอามาดูอีกมันยังนอนไม่หลับไง
ครับ
ก็แก๊กก็แก๊กอะไรกัน มีน้องดีน้อง
ด้านบนไปแล้ว
แต่ครูไม่ค่อยกลัวหรอกเวลาไม่ค่อยกลัวเลยวางโทรศัพท์ปุ๊บกูอะไร รีบนอนกัน ไอโอมเหรอ เดินไปอาบน้ำบ้ามาอาบน้ำห้องครูหรือไงล่ะ ไม่เดินนะ ได้อุ่นใจว่าโอมมันไปเว้ยเอออุ่นใจแล้วเว้ย แต่มันขยันนะไปเคาะก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กก็ ดีดหรือเปล่าวะตัวฉี่เลยนี่ แต่บางโรงเรียนก็แปลกนะโรงเรียนถ้าครูฝึกลูกเสือได้นารีอ่ะ เราจะให้น้องๆครูฝึกไปนอนกับพวกเราด้วยพอนอนปุ๊บก็จะเห็นอาการของเด็กๆเวลาละเมอ เวลาเราฝึกเยอะๆฝึกเยอะแล้วละเมอมันมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเล่นนารี น้องมาเล่าให้ฟัง พี่เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ฝึกแม้กระทั่งตอนนอน ละเมอละเมอลุกขึ้นมาแถวตรง ถ่ายรูป คนเรามันติดลูกมันติดก็กลัวพวกเราจะไปเฮ่บนที่นอนละเมอละเมอนั่น อะไรวะ นะกูไม่อยากอย่างนั้นนะลูก สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อ๋ออันนี้ พี่เยอะกว่า
ครับ
เปลี่ยนได้ไหม เดี๋ยวเวลาแสดงแล้วแสดงพี่แสดงได้ไหม
ตรงไหนฮะ
บทบาทสมมุติคืนนี้พี่แสดงได้ไหมมาร่วมเลยไหม
ได้ครับได้
โอเคนะ
ได้
อ่ะบอกโจทย์ไว้ก่อนเผื่อเราว่างแล้วก็ไปนั่งคิดเลย ปีแล้วทำได้ ปีนี้เหมือนกันไม่ยากลูกว่างตอนไหนหนูก็ซ้อมตอนนั้นเอาแบบง่ายๆกระชับเพราะเวลามันไม่ได้เยอะหรอก นะสีใครสีเราพี่ด้วยนะพี่ลงคิดกับน้องนะครับทำด้วยกัน บทบาทสมมุติคือการแสดงในรอบกองไฟในคืนนี้นะครับ มีรางวัลด้วยนะลูกทำให้ดี นะดูซิว่าความคิดสร้างสรรค์ไงอ่ะเช้านี้ลูกเช้านี้ เดี๋ยวเวลามันน้อยเพราะของครูเดี๋ยวจะมีช่วงหนึ่งที่เป็น ทำแต่ว่าช่วงนี้จะสอนเรื่องทักษะการพูดกับพวกเราก่อนนะครับ ทักษะความกล้าก่อนนะเอ้ยไม่มีขาใหม่ฮะ ไม่มีนะ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีขาใหม่ก็ยืนได้ พี่ๆเคยทำมาแล้ว นะ เดี๋ยวมันจะช้าลูกเดี๋ยว ตั้งแต่ตรงนี้นะตั้งแต่รองประธานยาวเนี่ยถึงนี่ถึงกลางนะ เดี๋ยวมาอยู่ตรงนี้ ไม่ยากเลยเดินมาด้วยบุคลิกภาพที่ดี ถือไมค์ปุ๊บหนูก็ <laughs> หัวเราะกันเลยคนเราทำอะไรก็แล้วแต่หัวเราะไว้ก่อน <laughs> แล้วพูด ฟังประโยคนี้ไว้แล้วจำไว้เพราะเดี๋ยวเราต้องมาพูด เดี๋ยวให้พี่มาพูดให้ฟังดีกว่ามั้ง แล้วเราจะพูดต้องพูดประโยคนี้นะลูกหนูต้องจำไว้ ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ ข้าคือผู้ประสบความสำเร็จมากที่สุด จบแล้วแล้วก็หัวเราะปิดท้าย หัวเราะก่อนพูดแล้วก็หัวเราะ <laughs> แล้วก็แล้วแต่เรา อะไรก็แล้วแต่ข้าคือผู้ยิ่งใหญ่ข้าคือผู้ประสบความสำเร็จมากที่สุด <laughs> มือไม้หนูจะทำอะไรหนูทำเลย เพราะมันมีขาใหม่โอเคนะ ดูซิว่ารุ่นนี้ดีกว่ารุ่นที่แล้วไหมเออหนึ่งกล้าไปก่อน สองไม่เอาหัวเราะแบบนี้ ห้าห้าห้า
อย่างนี้ไม่ดูไม่มีพลัง
ไอ้รุ่นที่แล้วมาใบหวยตลอดเลยห้าห้าห้า ปีนี้ต้องดีกว่าปีที่แล้วสิ
ต้องแบบเต็มที่แบบนี้
เออเอาแต่ที่เดินมา <laughs> เดินหัวเราะมาเลยก็ได้ไม่ว่ากัน
ครับ
<laughs> อะไรก็แล้วแต่หลังจากนั้นข้าคือผู้ใหญ่ข้าคือผู้ประสบความสำเร็จมากที่สุดเพื่ออะไรก็เดินกลับที่ เท่านั้นครูจะดูบุคลิกภาพของเรากับการพูดว่าเรากล้าไหมลูกสิ่งเหล่านี้สำคัญที่สุดเลย นะครับไม่ใช่เฉพาะเรานะครับนักข่าวในทีวีที่พวกเราเห็นเนี่ยเหมือนกันหมดทำมาเหมือนกันหมดโอเคนะครับ มายัง อ้าวถ้ามาแล้วต้องเปิดกันแล้วนะจะได้ไม่เสียเวลาได้ทีเดียวแล้วนะ
ครับได้ครับ เดี๋ยวเราปรับ
ถ้าออนลงมาแล้วนะครับ
ครับไม่ใช่
อ่าไม่ใช่นะ
นั้นเป็นน้าป๊อกนะฮะคนขับรถนะครับอ่ะเดี๋ยวเราปรับแถวเป็น
ทีวีเดี๋ยวค่อยมาเริ่มใหม่
ห้าแถวดีกว่าเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่ลูก
เก็บไว้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยว อ่าอ่าโอ้โอ้ดีมากลูกให้ไวนี่ห้าห้าหน้าห้าเลย
โอเค เออ
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าไปลูกให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมือนเมื่อเช้าเมื่อเมื่อวานนี้เลย สี่อ่ะขึ้นมาอีกหนึ่งลูก อ่า โอเคน่ารักลูก อ่ะนั่งให้เรียบร้อยให้น่ารักเดี๋ยวให้ครูเอฟดำเนินการนะครับ ตอนนี้ให้ท่าน ท่านผู้อำนวยการ นั่งพักสักครู่ครับ
วันนี้วันนี้มันจะเอ่อเอาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับด้วยเหตุที่ฝนมันตกเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีอะไรที่ต้องปรับ ปรับเสมอในตารางค่ายนะครับก็ไม่เป็นไรเรายืดหยุ่นได้นะครับแต่แน่นอนจุดประสงค์วัตถุประสงค์ที่มาวันนี้ต้องได้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
อืม เมื่อวานไปแล้วหนึ่งวัน
ครับ
นะครับผ่านมาเยอะแล้วลูก เมื่อวานนี้ดีไหมลูกนะกลางคืนดีไหม เคลิ้มเลยนะผูกกันไปไม่รู้ไปผูกกันตอนกลางคืนเปล่า พอไหมลูก ทำตัวให้เรียบร้อยให้น่ารักอย่าให้คนเขาทักว่าเราไม่น่ารักไม่เรียบร้อย ผมเผ้าให้ให้ดูดี นะ
อ่ะพี่ใครไม่ ไม่มีภารกิจนะครับให้มา
มา ร่วมเลยครับร่วมเลย
ร่วมเลยนะครับนั่งเก้าอี้ให้เรียบร้อยนะครับ
นั่งตรงนี้เต็มลูกหนูอ่าพี่มานั่งตรงข้าง เนี่ย ข้างนั่งข้างผู้ชายเออหนึ่งคน ให้เต็มให้เต็ม
โอเค ใครมีภารกิจหนูทำภารกิจหนูไปนะครับปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง อ่ะนะครับต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าท่านผู้อำนวยการเนี่ยนะครับ เมื่อวานติดภารกิจนะครับเราก็เลยเลื่อนกิจกรรมของการเปิดนะครับแล้วก็วันนี้ผอ.อยากจะมาพบพวกเรานะครับมีเรื่องที่จะมาชี้แจงถึงเป้าหมายนะครับในการมาค่ายในครั้งนี้นะครับ เดิมแล้วเนี่ยที่จริงต้องพูดตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละนะครับแล้วก็เราจะได้เริ่มโครงการได้นะครับเราก็ปรับเปลี่ยนนะครับ กิจกรรมนะครับตามความเหมาะสมนะครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับช่วงนี้เรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการดรเชี่ยวชาญดวงใจดีครับผู้อำนวยการโรงเรียนบางลี่วิทยาได้พบกับลูกสภานักเรียนครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนพี่ประยุทธ์นะครับเรียนที่เคารพทุกท่านนะครับท่านวิทยากรนะครับ แล้วก็ลูกๆสภานักเรียนนะครับของครูทุกคนนะครับ ก็ เห็นถึงความตั้งใจนะครับแล้วก็ดีใจนะครับ โดยเฉพาะวันนี้เนี่ย ที่อื่นเนี่ยเขาก็ตกกันนะ เมื่อวานครูไปที่นครนายกเนี่ยขากลับก็ตกตลอดทางนะครับ แต่ก็ ในโซนของตัวเมืองเนี่ยไม่ตกนะครับก็คิดว่า น่าจะ ว่าทำไมไม่ตกนะครับพอมาวันนี้เนี่ย ก็รู้เลยว่าพอเข้าเขตไซยโสมเนี่ยตกก็นึกถึงพวกเรานะครับ แต่พอเห็นสภาพเนี่ยก็ยังดีใจที่ ทุกคนเข้มแข็งหมดเลยนะครับท่านวิทยากร คุณครูนะครับแล้วก็ลูกๆสภานักเรียนนะครับ อันนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสำเร็จนะครับ ครูกำลัง นึกถึงภาพในอนาคตนะครับที่อยากเห็นโรงเรียนเราเนี่ยนะครับมีภาพความสำเร็จนะครับ อยากเห็นแผน พัฒนาคุณภาพโรงเรียนบางลี่วิทยาของเราเนี่ยนะครับ มีแผนพัฒนาสถานศึกษาที่สู่ความเป็นเลิศ โดยมี นักเรียนนะครับเป็นกลไกสำคัญนะครับในการขับเคลื่อน คุณภาพความสำเร็จนะครับ สิ่งหนึ่งที่ครูตั้งใจไว้ และหวังอยากจะให้เกิดขึ้นเนี่ยนั่นคือก็คือ ภาพ ของสภานักเรียนนะครับที่เป็นปัจจัย ในความสำเร็จ ของการศึกษาของ นี้ภาพความสำเร็จเนี่ยที่อาศัยพวกเราที่เป็นนักเรียนเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับ เอ่อถ้าแยกเป็นปลีกย่อยเนี่ยนะครับมันคงจะเขียนแผนได้ เป็นลำดับลำดับนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ วิชาการนะครับ ลูกๆคงทราบว่าตอนนี้เนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยนะครับมีโครงการริเริ่มเนี่ย หลายโครงการแต่ละโครงการเนี่ยก็ ไปได้ดีนะครับไปด้วยกันได้ดีนะครับ แล้ว ความหวังข้างหน้าเนี่ยนะครับ ที่ครูเรียนลูกๆไปนะครับว่า ถ้าจะอาศัย ลำพังคุณครูอย่างเดียวเนี่ย ไออาการของความสำเร็จเนี่ยมันก็คงเกิดแต่ว่าเกิดช้านะครับแต่ อยากจะน้อมนำกระแสพระราชดำรัส ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับมาเป็นหลักชัย ในการขับเคลื่อนนะครับก็คือ ให้เด็กรักครูแล้วก็ให้ครูรักเด็กนะครับให้ เด็กที่เก่งกว่าเนี่ยช่วยสอน เพื่อนที่เรียนอ่อนกว่านะครับ อันนี้เนี่ยมันจะเป็น ภาพความสำเร็จโดยแท้จริงโดยนักเรียนเพื่อนักเรียนโดยแท้จริงนะครับ ส่วน ความมุ่งหวังเนี่ยนะครับมันจะเกิดยังไงนะครับ ครูก็หวังว่ามันจะเกิดหลังจากที่ลูกๆเนี่ยมาอบรมกันวันนี้นะครับ ทั้งทีมเก่าทีมใหม่นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นทีมสามปีเลยนะครับ ก็จะอาศัยพวกเรานี่แหละนะครับเป็นแรงผลักดันขับเคลื่อนนะครับ ที่จะทำให้โรงเรียนเรามีคุณภาพนะครับ เราเองเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับที่ จะลงสู่ นักเรียนทุกคนนะครับ เอ่อครูอยากเห็นสภานักเรียนที่เข้มแข็งนะครับ จะมีกี่คนก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ทุกคนเนี่ยเข้มแข็ง แล้วบวกกับกรรมการโดยตำแหน่งนะครับตอนนี้โครงสร้างโรงเรียนเราเนี่ยมันจะเป็น แปดเจ็ดเจ็ด ห้าห้าห้านะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็หมายความว่ามหนึ่งมีเจ็ดห้องมีมสองแปดเจ็ดห้องแล้วก็มสามเจ็ดห้องนะครับ แต่ปีนี้มันเพิ่มขึ้นมาคือแปดมหนึ่งเนี่ยแปดห้องแปดเจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วก็ ห้าห้าห้า ห้าห้าห้าเนี่ย ปีนี้เนี่ยจะมีนักเรียนสามสิบคนยี่สิบเจ็ดคนเนี่ยอยากเรียนที่โรงเรียนเราแต่ไม่ได้เรียนนะครับก็คือไม่สามารถรับได้ ก็เลย ทิศทางของโรงเรียนเราเนี่ยจะต้องเพิ่ม นักเรียน ชั้นม สี่ นะครับนั้นปีหน้าเนี่ยมันก็เป็นแปดเจ็ดเจ็ดแล้วก็หกห้าห้านะครับ พอครบสามปีเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแปดแปดแปด แล้วก็หกหกหกนะครับถ้าเป็นแปดแปดแปดหกหกเนี่ยโรงเรียนเราจะมีเด็กนักเรียนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย คนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ย ยอด ดี เอ็ม ซี เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ห้าสิบเก้า คน ห้าสิบ ห้าสิบหก คน แต่ยอดจริงๆเนี่ย จะมีเด็กที่เข้าเรียนไม่ได้นะครับแล้วก็ ต้องไปเรียนที่โรงเรียนอื่นพอหลังจากยืนยัน ดี เอ็ม ซี มาแล้วเนี่ยเขาก็ย้ายกลับมาที่โรงเรียนเรานะครับ ตอนนี้ยอดอีกสามสิบคนเนี่ยน่าจะถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ก็คือยอดรายงานเนี่ยน้อยกว่ายอดจริงนะครับ แล้วปีหน้า เอ่อ นักเรียนชั้นม.ต้นเนี่ยเขาจะสองร้อยกว่าหมดนะครับมีนักเรียนชั้นม.หก เนี่ยร้อยเกือบหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับซึ่งซึ่งน้อยที่สุด งั้นถ้านักเรียนม.หก จบสำเร็จการศึกษาไปเนี่ยนะครับถ้าเป็นไปตามจำนวนที่เป็นตัวเลขเนี่ยนะครับ ปีหน้าเนี่ยโรงเรียนเราจะถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ แต่อันนี้เป็นจำนวนนะครับแต่สิ่งที่เราต้อง คำนึงถึงต่อก็คือเรื่องของคุณภาพนะครับเมื่อโรงเรียนเราทิศทางเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับฉะนั้นการคิดวางแผนที่จะทำให้โรงเรียนเรามีคุณภาพเนี่ยจึงต้องอาศัยเนี่ยลูกๆนักเรียนเนี่ยเป็นสำคัญนะครับฉะนั้นการ รับความรู้ในวันนี้นะครับหรือวันอื่นๆต่อๆไปหรือหลายๆโอกาสนะครับก็อยากให้ลูกๆได้ เอ่อ มองให้ไกลนะครับ แล้วก็ไปให้ถึงนะครับห้ามดูถูกตัวเองนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นโรงเรียน ชั้นนำประจำอำเภอนะครับแล้วเราก็มีภาพความสำเร็จนะครับ ในหลายๆเรื่องนะครับ ก็ ให้ ลูกๆเนี่ยนะครับได้มีความมั่นใจนะครับการที่เราจะเชื่อมโยงไปถึงความสำเร็จในระดับโรงเรียนได้เนี่ย สิ่งสำคัญเนี่ยต้องเริ่มต้นที่ตัวเรานะครับตัวเราเรากับเพื่อน เรากับสภานักเรียนเรากับกรรมการโดยตำแหน่งห้องเรียนนะครับเรากับ น้อง เรากับ ครอบครัวเรากับคุณครูนะครับเรากับนโยบายเรากับภาพอนาคตเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กันหมดเลย แต่จุดสำคัญเนี่ยมันต้องเริ่มที่ตัวเรานะครับตัวเราเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ในตัวเนี่ยนะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการเรียนรู้ เราต้องเป็นนักเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา นะครับ ถ้าเรา เราจบมาแค่ไหนเราเอาแค่นั้นเนี่ยนะครับแค่เราไม่เรียนรู้เนี่ยเราก็ตามโลกไม่ทันนะครับสองเราจะต้องเป็นผู้สร้างนะครับสามเราจะต้องเป็นพลเมืองที่ดีนะครับสามสิ่งนี้นะครับเริ่มต้นจากตัวเรานะครับ เรา ผลรวมของเราทุกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับจะเป็น ผลรวมที่ที่ความเข้มแข็งนะครับของนักเรียนโรงเรียนเรานะครับนั้นจุด ของความสำเร็จเนี่ยมักจะเริ่มต้นจากจุดเล็กๆเสมอนะครับครูก็ ดีใจนะครับคาดหวังนะครับแล้วก็ถือว่าน่าจะเป็นจริงได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยอย่างเช่นอีกสองเดือนเนี่ย คุณครูประยุทธ์ที่พวกเรารักเนี่ยท่านจะเกษียณนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นวิถีชีวิตราชการนะครับ เราก็รับรู้ด้วยความเข้าใจนะครับว่า ชีวิตก็เป็นแบบนี้ <laughs> ชีวิตก็เป็นแบบนี้นะครับคือเรียนรู้ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็พยายามแม้กระทั่งตัวเราเนี่ยตัวเราเองก็ ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างพี่มหกเนี่ยนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีพิเศษ เป็นปีสุดท้าย นะครับ ของการเป็นลูกโรงเรียนบางลี่วิทยานะครับ ก็ เป็นความพิเศษนะครับ เมื่อ ถึงช่วงเวลาเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำไม ก็ต้องไปมีอนาคตงั้นตัวเราก็ต้องไปเชื่อมกับอนาคตนะครับก็ทุกคนก็ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับ เอ่ออีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญที่สุดก็คือ หลังจากวันนี้ไปเนี่ยนะครับ เราจะต้องคิดว่า เราจะทำอย่างไรเพื่อขับเคลื่อนนะครับเป้าหมายของของเราเนี่ยนะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับ เอ่อ สิ่งหนึ่งที่ลูกๆจะต้องไปเชื่อมโยงไป ทำความเข้าใจ แล้วก็อาศัยการคิดเชิงระบบเนี่ยก็คือเรื่องของ การลงไปในห้องเรียน นะครับโดยอาศัยกรรมการโดยตำแหน่งนะครับอย่างพวกเราเนี่ยเรียกว่าทีมนำเป็นชุดสภานักเรียนนะครับเราก็ยังมีอีกสามสิบเจ็ดห้องเรียน สามสิบเจ็ดห้องเรียนเนี่ยเขาก็จะมี ระดับชั้นละแปดห้องเรียนเจ็ดห้องเรียนเจ็ดห้องเรียนแล้วก็ห้า ห้าห้องเรียนเนี่ยนะครับก็จะมีกรรมการเนี่ยในห้องอีกนะครับเดี๋ยว ฝ่ายกิจการนักเรียนก็จะบอกว่ามีใครบ้างนะครับแต่กรรมการโดยตำแหน่งเนี่ยหนึ่งก็จะเป็นหัวหน้าห้องสองก็รองหัวหน้าห้องนะครับ สามก็จะเป็นเลขาห้อง สี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยนะครับก็เป็นพวกฝ่ายการเรียนฝ่าย การงานฝ่ายสารวัตรนักเรียนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นโครงสร้างของ ห้องเรียนสีขาว นะครับ พอเราไปเชื่อมโยงตัวนี้นะครับเราก็ไม่ทำแค่เฉพาะเรื่องของวันสำคัญหรือเรื่องระเบียบวินัยหรือเรื่องจิตอาสานะครับนั้นเราจะขยาย เป้าหมายของโรงเรียนเนี่ย จะขยายไปในเรื่องของความรู้องค์ความรู้นะครับที่เราจะน้อมนำกระแสพระราชดำรัสเนี่ยนะครับที่ครูได้กล่าวไว้ข้างต้นเนี่ยนะครับเราจะได้น้อมนำ นะครับมาขับเคลื่อนนะครับนั้นภาพ ของโรงเรียนเราเนี่ยก็จะเป็นภาพของ นักเรียนที่เรียนด้วยความเข้าใจนะครับนักเรียนเรียนด้วย การมีความสัมพันธ์การเชื่อมโยงที่ดีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับแต่ละรุ่นละรุ่นละรุ่นแม้ว่ารุ่นเราจบไปเนี่ยเราก็พยายามสร้างนะครับรุ่นใหม่มาทดแทนนะครับและเราก็จะมีสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยที่ครูอยากจะบอกกับพวกเรานะครับ เรายังมีองค์กรหลักที่เราตั้งขึ้นมาใหม่นะครับองค์กรนี้ ถ้าคิดแล้วเนี่ยจะช่วยส่งเสริมเนี่ยกิจการของลูกๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับก็คือ เรามีการจัดตั้งสมาคม ศิษย์เก่าผู้ปกครองและครูโรงเรียนบางลี่วิทยานะครับ นี้ก็ตั้งแล้วเมื่อวันที่สิบสามนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสประชุมไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ จุดประสงค์ของ การก่อตั้งสมาคมเนี่ยนะครับเพื่อเพื่อหารายได้นะครับแล้วก็จะนำรายได้ทั้งหมดเนี่ยมาช่วยส่งเสริมในการจัดการศึกษานะครับ นั้นความหวังของครูเนี่ยครูคงไม่อยากเห็นแค่ ลูกๆเนี่ยเป็นแค่เพียงส่วนหนึ่ง ส่วนนิดของโรงเรียนนะครับแต่ครูอยากให้เป็นส่วนหลักที่เคียงคู่ไปกับการทำงานของครูบาอาจารย์นะครับ เพราะนั้นเมื่อ ความหวังเป็นถึงขนาดนี้แล้วนะครับเราก็ต้อง รับรู้ด้วยความเข้าใจแล้วก็ เราต้องคิดนะครับว่าเราจะทำอย่างไรกันนะครับเช่น คุยกันคร่าวๆนะครับ อาจจะต้องมีที่ไว้สำหรับสภานักเรียนนะครับที่นี้เนี่ยจะต้องเป็นที่ของพวกเรานะครับเป็นหลักโดยเฉพาะ ไม่เอาเราไปแปะกับตรงนู้นตรงนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น จะสร้าง ห้องสภานักเรียน ใต้อาคารห้านะครับแล้วก็ ใน ในใต้อาคารห้าเนี่ยนะครับก็ จะมีสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะครับที่จะส่งเสริมลูกๆเนี่ยทั้งสภานักเรียนและกรรมการโดยตำแหน่งเนี่ยนะครับให้มีการรับรู้เท่าไปกับคุณครูนะครับเช่นต่อไปนี้เนี่ย เอ่อเราตั้งธงไว้ว่าถ้า ในโรงเรียนบางลี่วิทยาเนี่ยมีการสอนกี่วิชานะครับขอบเขตของแต่ละวิชาเนี่ยมีการ ต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างนอกจากเรียนเรื่องอะไรบ้างเนี่ยมันจะมีเรื่องของการวัดผลประเมินผลเนี่ยเรื่องอะไรบ้างนะครับ ลูกๆจะต้องรู้สภานักเรียนจะต้องรู้กรรมการโดยตำแหน่งจะต้องรู้ แล้วก็มีปฏิทินการขับเคลื่อนนะครับว่าในแต่ละเรื่องที่ต้องรู้เนี่ยเราจะลงไปในตัวนักเรียนลูกๆบางลี่วิทยาเนี่ย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า คนเนี่ยได้อย่างไร นะครับนั้นเราก็จะมีแผน แผนแผนพัฒนาสถานศึกษาซึ่งเป็นธงหลักธงสูงสุดนะครับ แล้วก็จะมีแผนวิชาการมีแผนกิจกรรมมีแผน อะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องแล้วเราก็จะมีภาพของการแบ่งงานกันทำนะครับพอทำไปเราก็มาคุยกันนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ่อ ถ้าลูกๆมีความเข้มแข็งนะครับสามารถ ทำให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ด้วยความเข้าใจว่าเราสามารถทำได้นะครับ สิ่งที่ครูพูดเนี่ยมันจะไม่ไกลเลยนะครับแล้วก็จะเป็นต้นแบบของ ของทุกโรงเรียนนะครับ แต่เอาละเรายังไม่ได้คิดไปถึงต้นแบบถึงขนาดนั้นนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราทำเพื่อ เพื่อพัฒนาคุณภาพของโรงเรียนเรานะครับมันอาจจะใช้เงินสักก้อนหนึ่งนะครับเช่นเหมือนใช้สักสามแสนสี่แสนอย่างเงี้ยครับเราก็ คือเงินคิดว่าหาไม่หาได้ไม่ยากนะครับ แต่ยากที่สุดเนี่ย คือเรื่องของการพัฒนาคนนะครับเรื่องการใช้เงินหาเงินเนี่ย บางทีมันเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะครับโดยเฉพาะครูเคยพูดเสมอ ถ้าอะไรที่ใช้เงินแก้ปัญหาได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับแต่ถ้าแก้ปัญหาคนเนี่ยมันจะยากกว่าการใช้เงินแก้ปัญหานะครับอย่างนี้เป็นต้น นะครับนี้ถ้า สิ่งที่ ครูพูดเนี่ยนะครับทุกคนเห็นด้วยเนี่ยแล้วก็มีกำลังใจในการทำเนี่ยนะครับเราก็จะมาเริ่มดำเนินการนะครับแล้วก็ทำมันให้เป็นจริงนะครับ เอ่อบางทีสิ่งที่เราพูดเนี่ยคนก็จะฟังว่า มันก็เหมือนกับ หนังโฆษณาเนี่ยไปก่อนนะครับแต่คนเนี่ยจะเชื่อเราตอนที่เราลงมือทำนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็ สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นความคาดหวังมันเป็นธงสูงสุดนะครับที่ ครูเชื่อว่าณสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราจะพัฒนาหรือสร้างโรงเรียนเนี่ยนะครับเราต้องสร้างในลักษณะนี้นะครับเด็กตอนนี้เนี่ย ต้องแสดงศักยภาพนะครับแล้วครูก็ ทำความเห็น ในการสร้างโรงเรียนโดยการเคารพความคิดของเด็กทุกคน นะครับครูก็เชื่อว่าเด็กเดี๋ยวนี้เนี่ย เขาคิดได้เขาเก่งแล้วเขามองภาพอนาคตที่ชัดเจนได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามีบทบาท เรามีหน้าที่นะครับแล้วเรา ทำหน้าที่ทำตามบทบาทที่เราได้รับเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์นะครับครูก็เชื่อว่าผลรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นจะเป็นผลรวมที่ดีที่สุดนะครับของโรงเรียนเรานะครับ ก็คงขอใช้โอกาสเท่านี้นะครับเพราะว่า ครูมาด้วยความตั้งใจนะครับแล้วก็ เมื่อวานต้องขออภัยพวกเรานะครับว่า เป็นนโยบายเหมือนกันนะครับที่จะให้ผู้บริหารทุกโรงเรียนในสังกัดสุพรรณบุรีเนี่ย ไปรับความรู้เรื่องกฎหมายนะครับแล้วสถานที่อบรมก็ไกลนิดนึงที่นครนายกนะครับก็เลยบอกทางฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับว่า เดี๋ยวครูจะมาวันนี้นะครับแต่ว่าเวลาเนี่ยยังระบุไม่ได้นะครับ ตอนมาก็ไม่ได้ประสานมานะครับเพราะว่าเกรงใจพวกเรา ไม่ทราบว่าพวกเราทำกิจกรรมอะไรกันนะครับ ก็ ขอถือโอกาสนี้นะครับได้ขอบคุณนะครับ ฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับคุณครูทุกท่าน พี่เลี้ยงนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ แล้วก็ท่านวิทยากรนะครับท่านวิทยากรนี่ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและมีความโดดเด่นมากนะครับ แล้วก็เป็นวิทยากรที่ ให้ความกรุณากับเราเนี่ยปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะครับ แล้วก็เชื่อว่าท่านจะเมตตาเราไปตลอดนะครับจนกว่าสภานักเรียนเราจะเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ ยิ่งใหญ่ ในเร็ววันนี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานนักเรียนนะครับท่าน กรรมการ แล้วก็สภานักเรียนทุกคนนะครับ ขอให้กำลังใจนะครับเชื่อว่าจุดเริ่มต้นที่ดีเนี่ยนะครับ มันจะเป็นปัจจัยความสำเร็จ ในการสร้างโรงเรียนของเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จในอนาคตอันใกล้นะครับขอขอให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ